มาไม่จ๋า
ก็ได้สุดๆโอ้ยค่ะ
โอเคไลฟ์เลย
สวัสดีค่ะไลฟ์แล้วไลฟ์เลยอะไรล่ะพ่อ
ไลฟ์แล้วเหรอ เย้
พ่อบอกไลฟ์เลยไลฟ์แล้วแต่ว่ามีคนเข้ามาหรือยังดีกว่า
ไม่กินข้าวเหนียว ไม่กินข้าวเหนียวมามามี
อ๋อเนี่ยมามัดผมก่อนไหมคะ
น้องอยากกินอะไรคะ เออมัดผมไหมคะมันขึ้นตาลูก
โอเคมา มามัดผมก่อน
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยววันนี้หมามีจะโชว์มัดผมให้เด็กๆก่อน
เอาคุณจะโชว์มัดผมเหรอ
จะโชว์มัดผมให้
คุณอยากให้ผมโชว์มัดผมไหม
คุณอยากจะโชว์มัดผมให้ลูกอะอะโชว์มัดผมให้ลูก
มา
วันนี้คุณพ่อเขาจะโชว์มัดผมให้ลูกสาวนะคะ
โอ้ย มีญ่าให้เดี๋ยวดินมัดหลายครั้งแล้วใช่ไหมคะ
จริงเหรอ
อ้ามามีกับมัน
อ่ะอ่ะโอเค แสดงว่า
ให้หมามีทำให้ดีกว่าเหรอคะ
ไม่ไว้ใจผมเลยดูดิ
เรา บาได้มือเดียว
มามี daddy มือเดียวคืออะไรคะ
แต่ที่มือเดียวคือได้หรือไม่ได้คะ
จำได้
ทำได้ น้องเมียจะเอาเป็นน้ำพลุหรือว่าอะไร ไหนทุกคน
แต่น้ำปุ๊
ยังไม่เห็นคอมเมนต์เลยอ่ะ มีคนบอกสวัสดีค่ะ
น้ำปุ๊
คุณพ่อช่วย
ไหนไหนผมผม
ไอ้นั่นขึ้นมาซิว่าเราจะต้องแบบทำยัง
ยังไง
ก็บีบี
ไงเนี่ย
เออผมว่า
บี
เห็นไหม
เนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
บีบีก็มี
บอกมีย่าน่ารักขอบคุณนะคะ
เนี่ยสวัสดีพี่พี่ยังคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทุกคนทำอะไรกันนะวันอาทิตย์ วันอาทิตย์สดใส
ทำไมกล้องนี้แคบจังเลยโอเคได้แล้วเราต้องใกล้ชิดกันนิดนึง
เราต้องใกล้ชิดนิดนึง
เราต้องใกล้ชิดกันนิดนึง
นี่มีเด็กไม่นอนหนึ่งคน ระหว่างที่คุณพ่อคุณแม่กำลังสั่งอาหารมานะคะ เพราะว่านี่ก็ใกล้เที่ยงแล้ว
ครับ
เราก็เลยแบบเอ้ย คิดกันว่าสั่งอะไรดี สั่งอะไรดีจะออกกินข้างนอกดีไหม สุดท้ายเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกวัน
ผมอยากจะถามคุณผู้ชมด้วยว่าอะไรรู้ไหมครับ
มามิจ๋า
ว่าอะไรคะ
ว่าคุณเคยมีปัญหากันเอ่อกับเพื่อนๆหรือคนใกล้ชิดหรือคนที่อยู่ที่บ้านไหมว่ากินอะไรดี
เบาเบาเบา
บ้านเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นประจำ
บ้านเราประจำ คนเนี้ยประจำ คนเนี้ยชอบถามว่ากินอะไรดี กินอะไรดีประจำเลย
นั่นน่ะสิกินอะไรดีอ่ะ
ฉันละปวดหัว ว่าตายเดี๋ยวขอกดอันนี้นิดนึงนะ
มัน
ว่า อ่า นี่ไง
มันแบบว่านี่เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ในเครื่องนี้ก็ได้
นี่
แต่ผมต้องปิดเครื่องนี่
อ่ะ แล้วน้องมีญ่าเหรอคะ กินอะไรดีคะ
กินกับไก่
กินตับไก่เหรอคะ อ้าวเมื่อกี้นี้ไม่ได้บอกกินตับไก่
อ้าวแล้วเดี๋ยวนี้สั่งข้าวเหนียวมาให้หนูเอาไหมคะสรุป
สั่งข้าวเหนียวมาให้น้องเอาไหมคะ เอาจริงหรือเปล่า
เอาหนูชอบไหมคะ เอาจริงค่ะ
เอาจริง
เอาเลยไหมคะ
ไหนทุกคนทุกคนอยากกินอะไรบ้างช่วงนี้ไหนว่ามาหน่อยสิว่ามาหน่อยสิคะ
มามิจ๋า
ดูซิว่าจะตรงใจพวกเราหรือเปล่าเดี๋ยวดูซิเพราะว่าเราสั่งกับข้าวมาแล้ว แต่ว่าเป็นอะไรเรายังไม่บอก เดี๋ยวเราจะมาบอกหลังจากที่แบบทุกคนบอกนะจ๊ะ
อืม
โอ้
ผมยังตื่นเต้นอยู่เลยอ่ะ ที่รัก
ตื่นเต้นอยู่เลยล่ะ
ใช่ เผอิญว่า
ตอนนี้ทุกคนแบบกำลังแบบว่าตื่นเต้นกับน้องมีญ่ามากเพราะว่าน้องมีญ่าพูดเก่งมาก
ไหนเมียพูดกับพี่ๆเลยครับ อยากคุยอะไรกับพี่ๆคะเมีย
อยากคุยอะไรกับพี่ๆคะ
กินข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวโอเค
กินข้าวเหนียว
พี่สมพี่สมมั่วแล้วเดี๋ยวที่บอกเลย
โอ้โหใหญ่ไปค่ะมากมาย
ก็คือเอาตรงๆนะช่วงนี้เราก็เราเราติดสั่งจาก Grab อะไรพวกนี้มานานมากแล้วถ้าให้พูดตรงๆ เพราะว่าช่วงหลังคือออกไปกินข้าวเราก็ลำบากใช่ไหมแล้วเราก็เราก็กลัวด้วยแล้วหลังๆคือเวลาสั่งมามันก็เริ่มติดเป็นนิสัยนะและอีกอย่างหนึ่งดีลเขาก็คือดีมาก
อ่า อ่าฮะ
เนี่ยออกมาโปรโมชั่นต่างๆแล้วบางทีเนี่ยเรานึกไม่ออกว่าเราจะกินอะไรใช่ไหมที่รัก
ถูก ถูก
มันก็เออใช้ได้ง่ายอ่ะก็คือเราก็ scroll มันก็มี recommend เอ่ยมี
ใช่
best deal มี promotion มีอะไรแบบนี้เอ่ย
ใช่ คือนางอ่ะตอนเนี้ยนางมี
เมียเมียใช้มือเลยลูก
ตอนเนี้ยนางมีดีลลดสูงสุดคือหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคน นี่หกสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ใช่และซูเปอร์แบรนด์เนี่ยก็จะมีลดเพิ่มอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์เลย
เหรอ
เยอะมากก็คือ tricky ก็คือเกี้ยเข้าไปเลยแล้วก็ดูว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนเนี้ยเขาลดอะไรบ้าง อันนี้ที่สั่งมาเนี่ยคือลดหมดทุกอย่าง
คือ คือผมต้องบอกนิดนึงว่าไอ้เรื่องแบบโปรโมชั่นดีๆอะไรอย่างเงี้ยของบ้านเราเนี่ยนะครับผมคนที่รู้ดีที่สุดคือภรรยาของผมภรรยาของผมจะกดแล้วก็ปั๊บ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 ดีดีดีไม่ไม่เอาดีไม่เอาอย่างเงี้ยครับ
ใช่ แล้วก็แต่ละร้านอ่ะเขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบว่าเมนูพิเศษ signature เมนูของ Grab อะไรอย่างเงี้ยมีกว่าแบบห้าร้อยห้าสิบเมนูเลยเด้อ
เฉพาะที่ Grab เท่านั้น
ถูกเพราะฉะนั้นหมดปัญหาเลยว่าแบบกินอะไรดีกินอะไรดีแต่ก่อนอ่ะกี้เครียดนะว่าแบบพอพี่ป๊อปบอกว่าเบบีเรากินอะไรดีเรากินอะไรดีเขาบอกว่าจะกินอะไรอ่ะเลือกมาสิจะกินอะไรนะก็จะไม่บอกอ่ะนางก็จะแบบว่าไม่รู้กินอะไรก็ได้กินอะไรก็ได้
ผมรู้
ผมรู้
กินอะไรไปกิน เอ็ม เค
เอ็ม เค ก็น่าจะมีให้สั่งนะ
อืม
ก็ไปดูได้
อ่า
โอ
ผม้เดือดไปหน่อยเนี่ยผมตกเฟรมแล้วเนี่ย
ยพ่อเอ้ย อ่ะขยับมา ไหนถามทุกคนสิว่าเที่ยงนี้คุณจะกินอะไร
อื ม
เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันนะคะว่าทุกคนจะกินอะไรเดี๋ยวให้น้องมีญ่ามาดูว่าดีไหม
ผมขอผมขออนุญาตกินแล้วเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมหิวมาก
ที่คุณจะสั่ง คุณหิวแล้วใช่ไหม
ครับ อืม
เมียค่ะพี่เขาถามว่าอร่อยไหมคะที่กินไปข้าวเหนียวอร่อยไหมคะ อร่อยอ๋อคุณขอเป็นคนของเธอบอกชาบูค่ะหุยชาบูดีจริงๆคือเราไม่ต้องไปกินที่ร้านเลยเนอะออกปะสั่งมาแล้วเขาก็แพ็คทุกอย่างมาให้แบบเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยเขาก็แพ็คมาให้เธอแล้วเราก็มาทำเองที่บ้านสะอาดปลอดภัยด้วยช่วงเนี้ยนึกออกปะ นี่ไงคุณใจบอกว่าส้มตำข้าวเหนียวส้มตำข้าวเหนียวก็ดีเนาะเผื่อแบบว่ากินแบบเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยสั่งเป็นเซต
นี่ผมอยากจะบอกว่าผมเคยสั่งทุกคนผมเคยสั่งผมอะชอบผมเป็นคนชอบกินราเมงมาก
โอ้ยมีอ่ะ อืม
แล้วมันมีช่วงหนึ่งก็คือแบบว่าเราเราไปกินที่ร้านไม่ได้นะ
อืม
ผมลองสั่งมากินนะมันโอเคนะราเมงมากินที่บ้านเพราะเขาจะแยกแยกน้ำแยก
ค่ะมานั่งค่ะมานั่ง
เส้นแยกอะไรทุกอย่างอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
อืม
ไม่นั่งนี้ค่ะ
ไม่ไม่มามีไม่นั่งนี้แล้วให้มามีไปนั่งไหนดีคะ
เรื่องนี้
แล้วมีญ่าจะนั่งไหนคะ
มีนั่งนี้
อ๋อมีญ่าบอกให้มามีลุกแล้วค่ะเพราะเขาเป็นเขาบอกเก้าอี้เขา
อ่าอ่า
นะเนี่ยนะ
นี่ อยากจะบอกว่าตอนนี้มันใกล้เที่ยงแล้วใครหิวช่วยกดไลค์มาให้หน่อยสิกดไลค์มาเยอะๆน้องมีญ่ากำลังดูอยู่นะคะกดไลค์มาเยอะๆเจอไหมคุณพ่อไลค์
จะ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 ได้
หืม
ไลค์
กินอะไรแล้วแบบนี้
นี่ไหนนี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวนี้ดูครับผม
กดไลค์ให้เป็นแบบรัวๆกดไลค์รัว
ดูอยู่นะ เฮ้ย
อัดอยู่
ๆฮัดจิ้ว
ฮักจิ้วอ่ะ ฮักจิ้วอ่ะ
กดไลค์รัวๆโอ้ไลค์รัวๆมาแล้วไลค์รัวๆมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
แสดงว่าทุกคนหิว ฉันก็หิวเนี่ย ป้อนฉันหน่อยได้ไหมหนึ่งคำ
เอ่ออันนี้พูดกับใครผมเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้ผมตักให้แล้วกันนะผมเห็นคุณปากเล็ก
เอางี้คือตอนนี้ Grab อะเขาใจดีมากเวอร์เขาอะจะแจกแป๊บหนึ่งนะ อืม อื
ผมขอใช้อันนี้หน่อยนะครับเพราะว่าอันนี้มันเลอะน้ำลายไปแล้ว
ม อื
เดี๋ยวเกิดเรากินไม่หมดเก็บไปกินได้ไง
ม อืม คือจะบอกว่า Grab Food อะนางใจดีมาก เดี๋ยวนางจะมีแจกเป็นแบบว่าเหมือน
แจกอะไรครับ
เขาเรียกว่าเหมือน voucher อะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสองร้อยแล้วก็สามร้อยใช่ไหม
แจกเป็นคูปอง voucher เหรอ
อืมยี่สิบรางวัล ง่ายง่ายง่ายมาก
ให้แทนเงินสดป่ะ
อืม ใครที่แบบว่าดูไลฟ์เราตอนนี้นะ แค่พิมพ์มาว่า เมนูโปรดในใจที่เราชอบมากๆเนี่ยคือเมนูอะไร แล้วก็พิมพ์ แฮชแท็กทีม Grab มาด้วย
ทีม Grab สะกดเลยนะครับ hashtag T E A M G R A B
อืม
ติดกันแล้วยังไงต่อ
อืม เดี๋ยวทีมงาน Grab เนี่ยเขาจะมาสุ่มแล้วก็แจกรางวัลพวกคุณทั้งหมดยี่สิบคนจ้า
ยี่สิบรางวัล
ยี่สิบรางวัลถูกต้อง
ได้ voucher ไปใช้แทนเงินสด
ถูก ถูกต้อง
ใน Grab
ใช่
ว้าวก็
ได้ส่วนลดจาก Grab เนี่ยแหละหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยแล้วแต่รางวัลนะจ๊ะยี่สิบรางวัลอ่ะพิมพ์มาเลยว่า
ว้าว ว้าว
เมนูสุดโปรดของคุณอ่ะคือเมนูอะไรต่อด้วย แฮชแท็กทีม Grab มาเลยจ้ะ
อืม
มาเลยเดี๋ยวเราจะดูพร้อมๆกันว่ามีใครอยากกินอะไรช่วงนี้แล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กทีม Grab นะไม่งั้นเดี๋ยวทีมงานเขาหาไม่เจอนะจ๊ะ
นี่มาละ มาละคุณเกวลินบอกไก่ย่าง
ไก่ย่าง
คุณหงบอกส้มตำของโปรด
มาไม่ทำ มาม่าไม่เอา
มีญ่าขามีญ่าชอบกินอะไรมากที่สุดคะ มีญ่าชอบกิน
อีจีโน่เหนียว
ชอบกินข้าวเหนียวมากที่สุดเลยคะอันไหนไหนบอกพี่เขาหน่อยสิคะมีโอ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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ่อปุ๊บ น้องมีญ่าชอบกินอะไรมากที่สุดคะ
กินข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียวกะ
อ๋อฮะ นี่ไงมีคนบอกว่าชอบกินราดหน้าชอบกินหมูสามชั้นทอดน้ำปลา แรงนะแรงนะหมูสามชั้นอะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวฉันก็ชอบที่สั่งก๋วยเตี๋ยวจากแกร็บบ่อยมากเวอร์อันนี้ไม่อยากจะบอก
นี่แต่แต่อันนี้คุณรู้ป่ะว่าที่เขาบอกว่าลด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 แล้วอ่ะมันมีลดยิ่งกว่านั้นอีก
อะไรคะ เหรอ
มันมี flash sale
เรา จับต้องเก่ง
อุ๊ยใช่ flash sale
flash sale คืออะไรครับ
มามามาไม่มาดู
คุณช่วยบอกหนะครับ flash sale คืออะไรครับ
เดี๋ยวฉันขอไปจัดการกับลูกฉันแป๊บนึงนะอะไรคะ
พี่พี่พี่ดูเขา
อ่ะเกิดอะไรขึ้น
โอเคไปดูเขาก่อน
ตรงนี้เกิดอะไรขึ้น
ไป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 ดูเขาก่อน
ดูใครครับ
มามีขออธิบายนี่ทุกคน flash sale flash sale นะคือลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่บ่ายสองจนถึงห้าโมงเย็นนะจ๊ะบ่ายสองถึงห้าโมงเย็น
ถึงห้าโมงเย็น ตั้งแต่สามสิบเอ็ดพคนี้ถึงยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนี้นะครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮัลโหล นี่ไงคือเหตุผลที่ฉันถึงได้แบบว่าสั่งตั้งแต่แบบเช้าแล้วเราก็ได้ข้าวเที่ยงแล้วเราก็ได้ข้าวเย็นไปด้วยเลยในทีเดียวค่ะ
มามาไม่มานี่นี่เหรอ
มามีกินข้าวอยู่อะค่ะให้มามีกินข้าวก่อนได้ไหมคะ
ได้
ได้เหรอคะ ได้จริงๆนะคะ
ได้ได้ยินดี
โอเคค่ะได้เลยค่ะน้องมีญ่าค่ะนี่ไงนางน่ารักนางให้แม่กินข้าวก่อน เดี๋ยวเราขอตั้งกล้องก่อนนะคะ อืส นี่ โอเค ปุ๊ดโอเคเรียบร้อยนี่ของที่ได้มานะเดี๋ยวเรามี
คุณเถอะไปหน่อยเนี่ยผมผมไม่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 ต้องเถอะผมไม่ต้องเถอะผมมาขยับเข้าใกล้
อืม ช่วงนี้พี่เขาหวาน เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ ชานมไข่มุกใคร love ชานมไข่มุกกดหัวใจมาให้หน่อยจ้าใคร love ชานมไข่มุก แม่เอ้ย diet แค่ไหนก็ต้องกินสักนิดนึงซูดสักนิดนึงเนาะสองสามคำสองสามคำอ่ะกดหัวใจมาให้ชานมไข่มุกชาวชานมไข่มุกกดหัวใจมาให้หน่อยจ้า คึกจากไหนเนี่ย โอ้ยคนกินชานมไข่มุกเยอะเหมือนฉันจริงๆหัวใจมาเต็มเลยอะ คุณมาชิบอกว่าชอบกินกะเพราเนื้อค่ะเรื่องกินมันเรื่องใหญ่นะทุกคน
อืม
เรื่องกินเนี่ยมันเรื่องใหญ่
แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า
มันแบบ
ตอนนี้มันคือโค้งสุดท้ายแล้วนะทุกคน
พ่อ
ฮะ
มีเด็กเอาของมาส่งค่ะ
โอ
นี่
้
นี่คุณคือพนักงาน Grab หรือเปล่าคะ ไม่ใช่อะคะ แล้วเอาอะไรมาส่งให้คะ เอาข้าวส่งให้มามี นี่ นี่ ดู นี่คือลูกฉันจริงๆ เอาข้าวส่งให้มามี นะคะ
เออแต่ตอนนี้เนี่ย
อ่ะ ขอขอเอาไปเก็บหนะคะ
ตอนนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะทุกคน
ทำไมคะ
โค้งสุดท้ายแล้วโปรแรงๆลดเยอะๆ ตอนนี้เท่านั้นถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับผมใครอยากได้ดีลดีๆแรงๆนะครับผมสั่งมาเลย และใครไม่รู้ว่าจะกินอะไรมีปัญหาแบบบ้านเราเนี่ยนะครับผมเปิดโปรแกรมเลย ไม่ใช่เดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกโปรแกรมเขาเรียกว่าแอปใช่
เปิดแอป พ่อ โปรแกรม